คุณกำลังมีการมองเห็นที่เปลี่ยนไปหรือเปล่า เช่น ตาพร่ามัว มองไม่ชัดเหมือนมีหมอกบัง เห็นภาพซ้อน หรือมองเห็นสีเพี้ยนไปจากเดิม อย่านิ่งเฉยนะคะ เพราะคุณอาจจะกำลังเป็นโรคต้อกระจกอยู่ก็ได้ค่ะ ต้อกระจกเป็นโรคที่เกิดจากเลนส์ตาเสื่อมตามอายุ ปกติแล้วเลนส์ตามีหน้าที่รวมแสงให้ไปตกกระทบที่จอตา มีลักษณะใส แต่เมื่ออายุที่เพิ่มมากขึ้น เลนส์ตาก็เกิดการเสื่อมตามอายุทำให้มีลักษณะขุ่นขาว แสงก็เลยเข้าไปในตาได้ไม่เต็มที่ทำให้การมองเห็นเปลี่ยนไป ภาพที่มองเห็นเริ่มพร่ามัว ไม่ชัด เหมือนมีฝ้าหรือหมอกมาบัง หรืออาจเห็นภาพซ้อน ภาพเบลอ หรือสีของภาพที่เห็นอาจผิดเพี้ยนไปจากเดิม และอาการอื่นๆ เช่น ตาสู้แสงไม่ได้ ค่าสายตาเปลี่ยนบ่อยๆ ต้องตัดแว่นใหม่เรื่อยๆ ค่ะ ซึ่งโรคต้อกระจกเป็นโรคที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยหากคุณเริ่มเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ เพราะปัจจัยหลักเกิดจากอายุที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเริ่มพบได้ตั้งแต่ผู้ที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ขึ้นไปค่ะ แต่โรคต้อกระจกไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ สามารถรักษาได้ หายขาดได้ ไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก โดยเทคโนโลยีในการรักษาโรคต้อกระจกในปัจจุบัน ชื่อว่า Phacoemulsification เป็นการใช้พลังงานความถี่สูงระดับอัลตราซาวด์ในการสลายต้อกระจกหรือเลนส์ตาที่เสื่อมสภาพออกไป จากนั้นก็ทำการใส่เลนส์แก้วตาเทียมเข้าไปแทนที่นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการผ่าตัดที่นิยมมากที่สุด เพราะแผลผ่าตัดเล็กนิดเดียวเพียง สองถึงสามมิลลิเมตรเท่านั้น ไม่ต้องฉีดยาชา ไม่ต้องเย็บแผล ไม่ต้องดมยาสลบ ใช้เวลาผ่าไม่นานเพียง สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ทำให้คนไข้ฟื้นตัวเร็ว สามารถใช้ชีวิตประจำวันปกติได้เลยในวันต่อมา ไม่จำเป็นต้อง admit ผ่าเสร็จสามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ แล้วการมองเห็นหลังจากการผ่าตัดต้อกระจกจะเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเลนส์แก้วตาเทียมที่เลือกใส่ด้วยค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยระยะการมองเห็นของคนเราได้แก่ระยะใกล้ เช่น การอ่านหนังสือ การเล่นมือถือ ระยะกลาง อย่างเช่น การใช้แล็ปท็อป และระยะไกล เช่น การขับรถนั่นเองค่ะ โดยปัจจุบันชนิดของเลนส์แก้วตาเทียมก็แบ่งได้ตามระยะการมองเห็นได้เป็น สาม ชนิดค่ะ ชนิดแรกคือเลนส์โฟกัสระยะเดียว เป็นเลนส์ที่สามารถมองได้ชัดเพียงระยะไกลเท่านั้น สำหรับระยะใกล้และกลางยังคงต้องใส่แว่นสายตาช่วยในการมองค่ะ ชนิดที่ สอง คือเลนส์โฟกัสหลายระยะ เป็นเลนส์ที่สามารถมองได้ชัดทุกระยะทั้งระยะใกล้ กลาง ไกล จะเป็นเลนส์ที่ช่วยแก้ไขค่าสายตาได้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างเปรียบเทียบการมองเห็นนะคะ ภาพที่เห็นจากการใส่เลนส์โฟกัสระยะเดียวก็จะเห็นชัดระยะไกล ส่วนระยะใกล้กลางจะต้องใส่แว่นช่วยในการมองเห็นค่ะสำหรับภาพที่เห็นจากการใส่เลนส์โฟกัสหลายระยะก็จะเห็นชัดทั้งระยะใกล้กลางไกล ลดการพึ่งพาแว่นตาได้ค่ะ เลนส์ชนิดที่ สาม ก็คือเลนส์โฟกัสที่สามารถแก้ไขสายตาเอียงได้ค่ะ จะแนะนำสำหรับคนไข้ที่มีค่าสายตาเอียงร่วมด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าต้อกระจกสามารถรักษาได้ หายขาดได้ ไม่กลับมาเป็นซ้ำอีก ดังนั้นเลนส์แก้วตาเทียมที่เลือกใส่ก็จะอยู่ติดตัวกับเราไปตลอดชีวิตเลยค่ะ แล้วเราควรจะเลือกใส่เลนส์ชนิดไหนดี ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับค่าสายตาและการใช้ชีวิตประจำวันของคนไข้ด้วยค่ะ ถ้าคนไข้ไม่ได้มีการใช้สายตาระยะใกล้บ่อยๆ หรือว่าใส่แว่นได้ไม่มีปัญหาอะไร เลนส์โฟกัสระยะเดียวก็เพียงพอต่อการใช้ชีวิตประจำวันได้แล้วค่ะ แต่ถ้าคนไข้อยากรักษาต้อกระจกและต้องการแก้ไขค่าสายตาด้วย มีการใช้สายตาระยะใกล้บ่อยๆ หรือไม่ค่อยอยากจะใส่แว่น การเลือกใส่เลนส์ชนิดโฟกัสหลายระยะก็เป็นทางเลือกที่เหมาะสมค่ะ แต่ถ้าคนไข้มีค่าสายตาเอียงร่วมด้วย แนะนำการใส่เลนส์โฟกัสระยะเดียวหรือหลายระยะชนิดแก้ไขสายตาเอียงนะคะ ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไป เริ่มมีอาการการมองเห็นผิดปกติเหล่านี้ รวมถึงค่าสายตาเปลี่ยนบ่อยๆ แนะนำว่าให้มาปรึกษาจักษุแพทย์โดยเร็วที่สุดค่ะ เพราะถึงแม้ว่าโรคต้อกระจกจะสามารถรักษาได้ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนตามมา เช่น ต้อหินขั้วประสาทตาถูกกดทับจนอาจสูญเสียการมองเห็นได้ค่ะสำหรับคนไข้ที่สนใจเข้ารับการปรึกษาและวินิจฉัยเกี่ยวกับโรคต้อกระจก คนไข้สามารถ walk in มาที่ภารดีจักษุคลินิก หรือนัดหมายล่วงหน้าได้ผ่านทางเพจ Facebook หรือ ไลน์ Official at Paradee Eye Clinic ค่ะ